DJPetjah นี่ครับเรามา หาซื้อห่วงยางไปเล่นที่บ้านกันครับเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าวันนี้ได้อะไรบ้างนะ ตอนนี้เราก็ได้มา2อันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะซื้ออ่างเล็กๆไปให้น้องหมาว่ายน้ำกันครับดับร้อน
อันนี้ซื้อไปให้บีน่าบานี่ยี่หว่าอยู่จีนเหรอ
จะบ้าเหรอนี่ของพี่
ว้าว
ใส่แขนเนี่ยสองข้าง
โอ้ย
รับร้อนหน่อยรับร้อน
เอาละครับถึงบ้านแล้วตอนนี้เรากำลังสูบลมกันอยู่ครับผมแตงโมอันใหญ่
หมาสองตัวนี้ครับยังไม่รู้นะครับว่าจะมีข่าวดีนะครับซื้อสระว่ายน้ำมาให้นะฮะ นะครับนี่ มีข่าวดีนะครับมีสระว่ายน้ำเป็นของพวกมึงแล้ว สบายใจได้ตัวหลังไอ้บาลูนี่นอนสบายเกิน
ดูบาลูเป็นไรนะคะตอนนี้นอนขดเป็นตัวสั่นนอนขด
คอย
นอนขด
มา
ถอดเสื้อผ้าก่อน
โอ้โห
ดูหน้าเขาโหดมองแม่
น่าเล่นน้ำกันครับผม ไง ดับร้อนกันไงพวกเรา ดับร้อนอ่ะว่ายน้ำเลย มาถ่ายใกล้ๆหน่อยมา
ดูนางไม่สนุกเลยอะ
ว่ามันยังไม่ลอยน้ำมันยังไม่เต็มมั้ง
ลอยมันก็ไม่ได้
ตอนนี้มันยังยืนถึงอยู่
บาลูว่ายไม่เป็นค่ะคนเคยเรียนว่ายน้ำ
พวกเธอเป็นไงบ้างบาลูคาโฮด วู้ฮู้ เป็นไงบ้าง เอาละครับตอนนี้เราจะพา บาลูกับขาโหดมาหัดว่ายน้ำกันนะครับวันนี้ เราจะให้บาลูว่ายจากขอบสระนู้นนะครับ มาที่กล้องก็แล้วกันนะ มัน
เราต้องมาอุ้มขึ้นด้วยนะ
ต้องขอบอกนะว่ามันว่ายเร็วมากบาลูเนี่ย เอาละครับถ้าพร้อมแล้วลุย อ้าวเฮ้ย มา
มาลูกมานี่ลูก
ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ นี่ทางนี้บาลูบาลูทางนี้ พยายามจะขึ้นเองอยู่นะครับผม ทางนี้ลูกมา ทางนี้ลูกมา มาทางนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับ มาแล้วครับผมมาแล้วใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้วบาลูมา
อีกนิดเดียวลูกสู้ๆออกกำลังกาย
มาเร็ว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 โอ้โห
โอ้โหเก่งมาก เก่งมากเลย
เก่งจริงๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับขาโหดบ้างดีกว่าไอหมาอ้วน เราไปดูกันเลย
น้ำต้องออกกำลังกายอย่างหนักเลย
จริง นางอ้วนมาก ถ้าพร้อมแล้วมาลูกมา นี่ลูกมา
ไม่เห็นขาโหดเลย
โอ้เร็วมากครับ
ขาโหดไม่เห็นเลย
โอ้โห เร็วมากแบบว่า
speed speed นาง speed อ้าวมันไม่ได้ว่าย
ว่ายเองเถอะลูกว่ายเอง
อ๋อมาลองมาหามามี่อ่ะโอ้โหเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก โอ้ดูสภาพครับผม
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้
โอ้โห หลังจากว่ายน้ำเสร็จครับผม โอ้โหแลดูแบบว่าเหนื่อยมากเลยนะพวกเธอ ไม่มีใครกล้าสบตาฉันเลย